แฟนคลับ เอฟ ซี น้องอ๊ะอายสกุณาพรพี่น้องค่ะมาฟังทางนี้เลยค่ะ ล่าสุดค่ะน้องอ๊ะอายสกุณาพรของเราค่ะ อะไรก็ฉุดไม่อยู่ปังไม่ไหวจริงๆค่ะ วันที่นะคะ สิบแปด สิงหาที่จะฮอดนี่พี่น้อง เจอกันแน่นอนกับน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ ในรายการลูกทุ่งสแควร์นะคะ ศูนย์การค้า เอ็ม บี เค Center พี่น้อง โอ้โห ถือว่าแฟนคลับ เอฟ ซี ของน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ ห้ามพลาดพี่น้องค่ะ ตอนนี้ค่ะน้องอ๊ะอายของเฮาค่ะ ถือว่าโอ้โหสุดปังเลยพี่น้องค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะ น้องอ๊ะอายของเรายิ่งโตยิ่งสวยพี่น้องค่ะ ตอนนี้พ่อจ๋าพงศกรภูมิใจแฮงค่ะ ที่มีลูกสาวนะเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเป็นอะไรที่แสดงให้เฮาเห็นเลยว่าน้องก้าวกระโดดความสามารถของอ๊ะอายสกุณาพรพี่น้องค่ะ คือจะบอกว่าเก่งขึ้นแฮงเก่งขึ้นมากๆสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะบ่ว่าสิเป็นทางด้านการแสดงหรือว่าถือว่าน้องอ๊ะอายสกุณาพรของเราค่ะ โตเป็นสาวแล้วผลงานของน้องค่ะ พี่น้องผู้ใดได้เห็นแน่ในหลายๆ อี พี ที่ออกมาช่วงนี้ค่ะ หลังจากที่บอสนกพงศกรพ่อจ๋าของอีหลานะคะ กลับมาค่ะก็ได้สอง สาม อี พี สาม อี พี แล้วเนาะพี่น้องค่ะ ถือว่าอ๊ะอายสกุณาพรแสดงได้ทุกบททุกบาททุกลุคค่ะ เก่งมากมีความสามารถล้นหลามจริงๆค่ะสำหรับน้องอายค่ะพี่น้องคะที่สำคัญรอติดตามนะคะอ่าโมเมนต์พ่อลูกค่ะ ไม่นานเกินรอพี่น้องค่ะ ตอนนี้พ่อจ๋าพงศกรของอีหลานะคะกำลังสิเข่าทีเข่าทางแล้วค่ะให้เฮาได้เห็นหน้าเห็นตาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เห็นความหล่อเหลาเอาการของพ่อจ๋าพงศกรของอีหลาแล้ว แล้วก็มีมุมต่างๆที่ทำให้เฮาหายคิดฮอดคิดถึงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ค่ะ เห็นหลายโมเมนต์เห็นหลายพ่อลูกได้อยู่นำกันพ่อลูกเพิ่นได้มีมุกมีมุมได้อยู่นำกัน เป็นอีหยังที่น่ารักทำให้แม่ๆแฟนคลับ เอฟ ซี หลายคนค่ะ ได้หายคิดฮอดคิดถึงค่ะ ยังคงเหลือเฉพาะได้ออกมาร้องเพลงคู่กันแล้วก็มีโมเมนต์ที่น่ารักน่ารักออกมาให้เฮาได้เบิ่งเต็มที่ แต่คิดว่าพี่น้องบ่เกินบ่นานเกินรอหรือว่าสิรอท่าเบิ่งฤดูกาลปีที่ห้าของหมอลำเสียงวิหคโลดพี่น้องค่ะ มีอิหยังอัปเดตเปลี่ยนแปลงหลายรูปแบบให้แห้งค่ะพี่น้องบ่ว่าสินักแสดงหลายคนค่ะได้เปลี่ยน เปลี่ยนลุคหรือว่า ได้รับมอบหมาย หมอลำเสียงวิหกของเฮานะคะพี่น้องคะฤดูกาลปีที่ห้าค่ะเปลี่ยนหลายรูปแบบเปลี่ยน character นักแสดงหลายคนค่ะที่เสริมขึ้นมาพี่น้อง มีบทบาทได้โชว์ความสามารถขึ้นมาอีกหลายแบบพี่น้องคะที่สำคัญพี่น้องที่แน่ๆเลยที่แบบเปลี่ยนมากนั่นก็คือน้องดลธนาดลพี่น้องคะ ไม่ใช่ว่าน้องดลไม่ได้เป็นพระเอกนะยังคงเป็นพระเอกหน่อยหนามนคือเก่านั่นแหละพี่น้องแต่เสริมขึ้นมาให้มากความสามารถให้ได้เบิ่งว่าน้องดลของเรามีอีกหลายความสามารถหลากหลายอย่างที่น้องที่จะโชว์ได้พี่น้องแล้ว สำหรับน้องดลในฤดูกาลปีที่ห้าเพิ่นก็เสริมขึ้นมานะคะพลิก character ขึ้นมานั่นก็คือ การเป็นแดนเซอร์ชายพี่น้องคะ ถือว่าเป็นการงานงานหนักหนาอยู่ได้พี่น้องการที่เขาสิเต้นได้ถึงขนาดว่าไปน้ำมูใดอ่องลองอ่องลองอยู่พี่น้องคะนี่ค่ะอีกคนหนึ่งที่ จับตามองพี่น้องแล้วน้องอาอายสกุณาพรของเฮาค่ะฤดูกาลปีที่ห้านี้น้องกับเติบโตขึ้นมาหลายนะคะมากความสามารถขึ้นมาอีกแล้วก็อีกมีมุมน่ารักน่ารักเพราะว่าน้องอาอายสกุณาพรนะคะมีคนหนึ่งค่ะที่มาซอยเพิ่มสีสันให้กับหมอลำเสียงวิหกค่ะนั่นก็คือน้องมิรินนะคะพี่น้องคะเป็นคู่อ้ายน้องที่น่ารักอีก พี่น้องรอติดตามเลยค่ะมิรินกับอาอายถือว่าเป็นพี่น้องคู่บุญกันอีกคู่หนึ่งที่น่าจับตามองมากๆพี่น้องคะน่ารักแห้งสองอ้ายน้องคือแบบโอ้โหอยู่นำกันพี่น้องโมเมนต์น่ารักหรือมุมมองที่น่ารักน่ารักของสองอ้ายน้องพี่น้องคงจะเห็นไปแล้วนะคะใน สองสาม อี พี ที่ผ่านมาค่ะ น้องมิรินของเรานะคะก็ได้ไปฝาก ฝากฝีไม้ลายมือการแสดงให้พ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ได้เบิ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วรอติดตามค่ะ กว่าจะถึงเปิดฤดูกาลวันที่สี่สิงหาพี่น้อง เสียงวิหกคงมีอย่างมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องหรือแฟนคลับ เอฟ ซี หลากหลายอย่างมีอย่างอีกหลายอย่างค่ะมาให้เฮาตื่นตาตื่นใจที่แน่ๆพี่น้องค่ะ อยากเบิ่งแห้งนั่นก็คือพ่อจ๋าพงศกรคิดว่าอีกสี่เดือนอีกสามเดือนเต็มๆนี่พี่น้อง อีหยังก็คงสิแบบอื้อหือพี่น้องแต่ถึงขนาดนี้แล้วก็ยังโอ้โหขอบอกเลยว่าตอนนี้ ความหล่อเหลาเอาการ ความโอปาของพ่อจ๋า เริ่มเห็นรอยยิ้มของพ่อจ๋าแล้วนะคะ เริ่มยิ้มได้แล้วพี่น้องยิ้มแต่ก็ยังยิ้มยิ้มเก่งๆอยู่ค่ะ ยังบ่ค่อยได้เต็มที่ แต่สิ่งที่เราเห็นนั่นก็คือความอ่อนหน้าหนาอ่อนหนาเด็กน่ะ พี่น้อง โอ้เก่งแฮงพี่น้องค่ะ หมอเขาเก่งจริงๆเขาทำได้แล้วก็พ่อจ๋าของเฮาหน้าเด็กหน้าละอ่อนมาก รอเราเอาการแห้งพี่น้องค่ะรอติดตามในฤดูกาลปีที่ห้านี่พี่น้องค่ะ แล้วสำหรับโตละครในลำเลืองของฤดูกาลปีที่ห้าเป็นเปลี่ยนเรื่องใหม่พี่น้องค่ะ เปลี่ยนเรื่องใหม่ที่จะนำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ได้เบิ่งนะคะ นั่นล่ะค่ะพี่น้องคะถ้าเบิ่งว่าไผสิได้รับบทใดบทใดบทใดแน่เออ พี่น้องคะนี่ที่สำคัญเลยนะคะ พี่น้องคะแล้วยายสิทธิ์ขอฝากอีกหนึ่งรอบพี่น้อง แม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี นะคะไผกระซางค่ะที่รักเมตตาน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ รอลุ้นกันเลยว่าน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ ไปขึ้นนะคะเวทีลูกทุ่งสแควร์นะคะ ศูนย์การค้า เอ็ม บี เค Center ค่ะ ในวันที่ สิบแปด สิงหา เจอกันแน่นอนค่ะ กับอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ยายสิทธิ์นำเรื่องเล่าดีๆ มาฝากพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี นี่แหละค่ะสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี ของน้องอายห้ามพลาดค่ะ สิบแปด สิงหาเจอกันแน่นอนที่ลูกทุ่งสแควร์ ศูนย์การค้า เอ็ม บี เค Center นะคะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ